การทดลอง 8.1 สมดุลของแรง 3 แรง อุปกรณ์ประกอบไปด้วย เครื่องชั่งสปริง 3 อัน ตัวหนีบ 3 อัน เส้นเชือก และกระดาษขาว ใช้ตัวหนีบติดที่ขอบโต๊ะ 3 ด้าน แล้วผูกเครื่องชั่งสปริงด้วยเชือก ให้ติดกันดังภาพ สอดกระดาษขาวลงข้างล่าง ให้อ่านค่าของแรงที่เครื่องชั่งสปริงแต่ละอันอ่านได้ แล้วใช้ดินสอวาดแนวแรงที่เส้นเชือกทั้ง 3 เส้นกระทำต่อจุดกึ่งกลางของเส้นเชือก และทำให้จุดนี้อยู่นิ่ง หรืออยู่ในสภาพสมดุล วาดความยาวของเวกเตอร์ของแรงทั้ง 3 โดยวาดให้ตรงกับสัดส่วนของแรงแต่ละแรง ถ้าทดลองย้ายเวกเตอร์ทั้ง 3 ตัว โดยคงขนาดและทิศทางไว้ที่เดิม มาต่อกันแบบหัวต่อหาง จะพบว่าสามารถต่อกันได้เป็นสามเหลี่ยมรูปปิดพอดี แสดงว่าแรงทั้ง 3 แรงนี้รวมกันแล้ว ผลรวมจะเป็นศูนย์เสมอ ไม่ว่าแต่ละรูปจะได้รูปสามเหลี่ยมที่แตกต่างกันอย่างไรก็ตาม